เฮ้ย ซี จี ปังนะ เอาจริง จะบอกนะว่า กลายเป็น ชื่อมันเหมือนกับ ช่อง เอ่อ ตึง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  อ่า บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่านี่จะเป็นการ reaction ครั้งแรกที่กับเนื้อหาที่มีความ พ้องเสียงตรงกับชื่อช่อง ชื่อมันเหมือนกับ ช่อง เออก็ฝากติดตามด้วยนะคะ <laughs> คือ เอ ไอ หัวใจ Overload แต่เขาไม่ได้ชื่อชื่ออังกฤษเขาใช้ชื่อไทยนะ เอ ไอ หัวใจ Overload คือคือเป็นตัวอย่างภาพยนตร์ที่อยู่ใน Netflix และประเด็นคือนำแสดงโดย นักแสดงที่เราชื่นชอบจากการที่ติดตามภาพยนตร์ไทยที่ Romantic เรื่องแรกที่ทำให้เราร้องไห้ก็คือ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก พี่มาริโอและพี่ใบเฟิร์นนั่นเองโอ้ยเขาได้มาโคจรเจอกันอีกแล้วในเรื่องนี้ ก็จากที่ฟังชื่อเรื่องอ่ะน่าจะเป็นเกี่ยวกับโลกในอนาคตที่มีการเอา เอ ไอ อ่ะเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งถ้าดูๆไปมันก็เหมือนกับพล็อตเกาหลีที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยแหละ คือ เอ่อมิสมิสเตอร์ไม่ใช่ดิ I am not robot เท่าที่เราจำนึกขึ้นได้นะ แล้วก็เทคโนโลยีแบบนึกถึง mood ประมาณแบบว่า เรื่องใน Netflix ก็จะมีแบบ Love Alarm อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในตัวอย่างเนี้ยจะเล่าอะไรบ้างและมันจะชวนให้เราติดตามดูหนังใน Netflix ได้ขนาดไหนอ่ะเรามาดูกันเลย ว้าว นี่คือเขา ซี จี ทั้งตึกให้เป็นหุ่นยนต์อะ
ตึกสมาร์ท ทุกวันนี้ตึกสมาร์ทถูกอัปเกรดด้วยระบบสมองกลทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับคุณได้อย่างใกล้ชิด
ตึกสมาร์ท อ๋อ
สวัสดีครับ ลาน่า
พอดีด็อก
เมื่อคืนออกเดท
เฮ้ย ซี จี ปังนะ เอาจริงคือแต่ละจุดที่อยู่ในเนี้ยคือในกรุงเทพคุ้นเคยทั้งนั้นเลยแล้วแบบว่า เออ คือเขาทำได้ไงแบบหมายถึงแบบเขาใช้ ซี จี ได้เนียนแบบประมาณนึงเลยแบบ เออ ดีอ่ะ
สวัสดีบ๊อบ
คุณรีบสั่งอะไรมากินนาทีได้ไหมกินให้เสร็จๆจะได้กลับไปเสร็จที่ห้องผมต่อเลย
โอ้ย
ในเฮี้ยแบบนี้มาตลอดเลยปะ
โอ้ย
ฉันแค่ต้องการคนที่ ธรรมดาดีๆสักคนน่ะ
ลาน่า
แล้วนะ
ผมรักคุณ
นายว่า อะไรนะ
ทำไมนึก <laughs> ทำไมนึกถึงนึกถึงเฮอหรือฮิมหรือเฮอป่ะที่แบบคุยกับโปรแกรม เอ ไอ อะไรสักอย่างเออเอ้ยเรายังไม่ได้ดูเรื่องนั้น เออนึกถึงนึกถึงเรื่องประมาณนั้นเลยอะ
จ๊ะเอ๋ใครกันเนี่ย
มาทำบ้าอะไรที่นี่ล่ะ
ตึกบ้าเนี่ยมันเริ่มทำตัวแปลกๆ ทางสำนักงานใหญ่ Smart Plus เขาเลยส่งผมมาเช็คอาการมันหน่อย สวัสดีด็อก มีบางอย่างเพี้ยนๆเกิดขึ้นในหัวแกจริงๆนั่นแหละ
ดอป
นี่แกคิดว่าแกตกหลุม รักมนุษย์จริงๆงั้นเหรอ
นายไม่ใช่ของจริงด็อก นายไม่มีสิ่งนี้
จะลบแล้วนะ
หัวใจ
อย่ามายุ่งกับโค้ดของผม
ฮะ แป๊บนึงก่อน <laughs> เฮ้ย คือเออเออเออฮอฮอฮอครึ่งประมาณหนึ่งนาที ช่วงหนึ่งนาทีสิบสามก็คือแบบว่าให้เห็นว่าตัวละครมีใครบ้าง แล้วก็มีเรื่องของตึกที่รู้สึกว่าตึกจะเป็นตัวหลักๆ แต่ว่าตึกเนี่ยก็คือ เอ ไอ ตัวหลักที่แบบมาสารภาพรักกับตัวลาน่าหรือตัวตัวใบเฟิร์นอ่ะ เออ แล้วก็แบบว่ามีการผิดพลาดแล้วตัวของบ๊อบ ด็อบ ด็อบก็คือตึกป่ะ แต่ตัวของมาริโออ่ะเข้ามาปีโค้ดอ่ะ แต่เสียงนั้นก็คือเสียงของพี่มาริโอนะ แปลว่าพี่มาริโอเป็นคนเขียนโค้ดนั้นหรอ ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวโอ๊ยแบบข้อมูลมันเยอะไปหมดเดี๋ยว <laughs> ต้องรอดู อย่าบอกนะว่ากลายเป็น
ลาน่า ถ้าสมมติผมเป็นมนุษย์คุณจะรักผมไหม
ลาน่า
ฉันไม่ชอบเรื่องสมมุติด็อก
อ๋อ อ๋อ คือด็อบสลับกับบ๊อบ ก็คือตัวด็อบตัวที่บ๊อบไปปิดโปรแกรมด็อบอะด็อบได้เข้ามาอยู่ในร่างของ เดี๋ยวนะ <laughs> ด็อบบ๊อบด็อบเข้ามาอยู่ในร่างของบ๊อบแล้ว แล้วก็มามาหาลาน่าเลย เฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจนะ
ถึงปฏิเสธบ๊อบล่ะครับ คุณน่าจะลองให้โอกาสเขาอีกสักครั้งนะครับ
ว่าไงลาน่า
ไม่มีชีวิต
ฉันสงสัยมากเลยว่านี่คือตัวคุณจริง ๆ หรือว่าคุณแค่แกล้งทำ
นี่คือตัวผมจริง
ไม่ใช่ ไม่รู้สึก
หนึ่งในตึกของท่านได้ยึดร่างพนักงานบริษัทเราไป
ด็อบนายไปอยู่ในร่างของบ๊อบเหรอ
เราต้องจัดการมันด้วยวิธีที่รุนแรง
เออใช่ ฮะ เดี๋ยวก่อน ไม่มีหัวใจ
ๆมันไม่สำคัญ
<laughs> แบบนึงแป๊บนึงนะเอาจริง <laughs> คือ คือเหมือนกับเพจคำมันค่อนข้างห่างเกินมั้ง ก็เลยรู้สึกว่าจำไม่ได้ว่าแบบพอพอพอเพจมันห่าง แล้วก็เลยรู้สึกว่าคราวที่เราพูดถึงอะไรไปนะอะไรเงี้ย ประโยคมันค่อนข้างจำรวมไม่ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย เออ โอเค ก็คือตัวลาน่าพอมารู้แล้วว่า ไอตัวด็อบมาอยู่ในร่างของบ๊อบอะ เดี๋ยวนะ บ๊อบคือคน ด็อบคือโปรแกรม ด็อบมาอยู่ในร่างของบ๊อบ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น โอเค
ขึ้นมาหรือเปล่าเพราะความรักที่ผมมีให้คุณ มันจริง
แล้วคือลาน่าก็ต้องคิดว่า เอ๊ะ จะรักใคร
เวลาของแกมันหมดแล้ว
มีหรอ เนี่ย น่า
นายอะเป็นด็อบหรือบ๊อบ
ด็อบหรือบ๊อบ
ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจแล้วเหมือนกัน
เอ้า โอ้ยตายเมื่อกี้การแสดงดีนะหมายถึงแบบเอ้ยชอบพี่มาริโอเสียงเมื่อกี้ เอ ไอ หัวใจโอเวอร์โหลดจ้าเออโอเวอร์โหลดกันเลย เฮ้ย อ๋อ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ที่ Netflix สิบห้า กุมภาพันธ์ โอ้ย ก็เดี๋ยวมาดูพร้อมกัน ไม่ไม่ใช่เดี๋ยวมาดูพร้อม ก็ถ้าใครดูแล้วอยากดูก็สามารถดูพร้อมกันได้ที่ Netflix วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ เฮ้ย โดยรวม โดยรวมรู้สึกว่าเราอยากจะดูเพราะ ซี จี ก่อน เราตามด้วยอยากจะดูเพราะเคมีของพี่ใบเฟิร์นกับพี่มาริโอเนี่ยแหละ ส่วนเรื่องอ่ะ เรื่องมันค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับเรื่องอื่นๆนั่นแหละ แต่มันจะมีความแบบว่าเล่นกับ emotional ของตัวนักแสดงแหละ อยากอยากเห็นการแสดงเนี่ยแหละ เออ ง่ายๆก็คือแบบอยากเห็นว่าอ่าแล้วถ้าสมมุติว่าตัวของลาน่าจะต้องรู้สึกยังไงกับบ๊อบหรือด็อบกันแน่อะไรเงี้ย แล้วตัวบ๊อบบ๊อบเองก็ไม่แน่ใจว่าเนี่ยคือด็อบที่เข้ามาหรือเป็นบ๊อบจริงๆกันแน่อะไรเงี้ย จริงๆร่างนางก็ยังอยู่แต่จิตใจคือ โดนด็อบเข้ามาคุมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ก็เดี๋ยวมาดูกัน แต่ประเด็นคือจุดที่น่าสนใจคือตัวตัวร้ายที่เข้ามาคือเป็นองค์กรอะไรสักอย่าง แล้วทำไมถึงมาทำลาย เอ ไอ หรือทำลายตึกด็อบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากรู้เลยว่าตัวร้ายจะมี background ยังไง ก็เดี๋ยวรอดูนะครับใน Netflix สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับไปละ บ๊ายบายกับ เอ ไอ หัวใจ Overload Overload คนอย่างล้นนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน